ไม่มีใครรู้หรอกว่าน้องไปแอบไปขุดดินมาน่ะ ไม่มีหลักฐาน จะไปเอาหลักฐานจากไหนมามัดตัวน้อง ยายก็ไม่รู้หรอก ไม่มีใครรู้หรอกว่าหนูไปแอบขุดดินมา ไม่มีใครรู้เลยเนี่ย
ฟินตังเลยครับ ลมเย็นเย็นมันฟินตังเลย วันนี้เหนียวไม่ได้ปีนหลังคา เหนียวไปขุดดินมา ต้องทำหน้าทำตาละอ้อนต้อนแต้น เดี๋ยวเมื่อไหร่ที่ยายเจอหลุมที่เหนียวขุด ยายก็จะถือไม้เรียวมาฟาดข้าวเหนียวนั่นเอง เย็นจังเลยครับ ทำหน้าละอ้อนต้อนเต้น พูดดังขนาดนี้ ยายคงได้ยินหมดแล้ว แต่ไม่เป็นไร ไม่มีหลักฐานหรอกว่าเหนียวไปแอบขุดดินมา เย็นจังเลย
บ่มีหลักฐานแม่งบ่ฮะ ดังมึงอันเปื้อนดินมาสั่น เอ้ย นั่นละหลักฐานมัดตัวมึง
พูดมากอีอ้วน น้องอุตส่าห์นั่งนิ่งๆ เนียนๆ แล้วเนี่ย ไม่มีใครรู้หรอกว่าน้องไปแอบไปขุดดินมาน่ะ ไม่มีหลักฐาน จะไปเอาหลักฐานจากไหนมามัดตัวน้อง ยายก็ไม่รู้หรอก ไม่มีใครรู้หรอกว่าหนูไปแอบขุดดินมา ไม่มีใครรู้เลยเนี่ย ว่าหลุมที่ขุดเนี่ยเป็นของหนูเนี่ย ไม่มีใครรู้เลยเนี่ย ไม่มีใครรู้ เนี่ย เท้าสะอาดขนาดนี้ไม่มีใครรู้ เหนียวไม่ได้ทำ ไม่มีใครรู้เลย